Meta Dino เกมฝึกไดโนเสาร์สุดน่ารักสุด cute จากสิงคโปร์สำคัญมีทีมงานไทยดูแลด้วยครับ
โลกแห่งการเงินยุคใหม่อุบัติแล้ว cryptocurrency มันคือเหรียญดิจิตอล มันคือเงินยุคใหม่ที่สร้างความมั่งคั่งให้กับตนเองได้ จะสร้างเงินจากหน้าคอมได้อย่างไร จะเป็นเจ้าของบิตคอยน์ได้อย่างไร ถึงเวลาที่คุณจะมีกระเป๋าสตางค์ใบใหม่แล้วหรือยัง satang pro Bitkub Binance สมัครเลยใต้คลิปเริ่มต้นได้แล้ววันนี้
สวัสดีครับ อยู่กับผมเต้ NATEE CHALEECHAT นะครับ วันนี้อยู่กับเกมนี้เลย Meta Dino ต้องบอกว่าเกมนี้ครับมาจากประเทศสิงคโปร์นะครับ แล้วก็ที่ผมได้ยินมาคือมีในส่วนของทีมงานไทยดูแล แล้วเขาบอกว่าบริษัทที่ดูแลในไทยเนี่ยจดถูกต้องตามกฎหมายนู่นนี่นั่นนะครับผมเพราะฉะนั้นผมก็มั่นใจได้ในระดับหนึ่งว่าเฮ้ยโอกาส luck นี่แทบ มันคงไม่เป็นศูนย์นะทุกอย่างมันไม่มีอะไรที่มันเป็นศูนย์อยู่แล้วแต่ว่าโอกาส luck เนี่ยเรียกว่าน้อยมากๆเลยผมมีทีมงานดูแลถูกต้องตามกฎหมายด้วยแต่ผมก็ยังไม่เห็นหลักฐานตรงนั้นนะแล้วเราค่อยว่ากันอีกทีนึง โอเค ในส่วนของ Meta Dino หลายๆคนน่าจะดูวิดีโอไปแล้ว เมื่อกี้ที่ผมโชว์วิดีโอไปแล้วนะ ก็น่ารัก มีความน่ารักครับ เรียกว่าเราต้องซื้อตัวละคร ไดโนเนี่ย3ตัวนะ ถึงจะเดินลุยด่านได้ แต่ว่าผมยังบอกไม่ได้นะครับว่าสายฟรีเล่นได้ไหม เท่าที่ผมดูตอนเนี้ยไม่เห็นทางให้สายฟรีเล่นเลยบอกตรงๆ แต่เดี๋ยวเราจะไปดูกันก่อนนะครับว่า ช่วงถ้ามันเปิดไปแล้วอะไรยังไงเดี๋ยว อาจจะมีช่วงเอ้ยเล่นสายฟรีได้แต่ไม่ใช่ NFT หรือเปล่าอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราดูกันอีกทีคำเตือนวิดีโอนี้เป็นการรีวิวเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เชิญชวนให้ลงทุนแต่อย่างใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยครับ โอเคครับ Meta Dino ก็ต้องบอกว่ามันเกมที่น่าสนใจนะครับ ขออนุญาตไปที่หน้าแรก อย่างที่บอกครับว่ามันมีในส่วนของ support ของไทยด้วย มีอังกฤษไทยแล้วก็จีนนะครับ3ประเทศนะเกาะสิงคโปร์ก็เน้นอังกฤษกับจีนอยู่แล้ว เรื่องปกติเลยอ่ะ ตอนนี้ตรงด้านขวานะครับ เรามารีวิวกันเห็นเลยนะ ด้านขวาจะเป็นในส่วนของโซเชียลของเขาหมดเลยนะครับ เราก็อย่างที่บอกว่ามันมีคนไทยดูแลคุยภาษาไทยได้ มีปัญหาอะไรก็คุยภาษาไทยได้ เกี่ยวกับไดโน เขาบอกว่าเป็นโลกนู่นนี่นั่นเอาว่ากันไปไม่พูดถึงกันนะ เป็นเกมที่เล่นแบบ play to earn ครับง่ายๆเลย ตอนนี้เกม play to earn มาแรงมากจริงๆ คือถ้าเป็น click to earn อย่างที่เราเล่นตั้งแต่สมัยรถแข่งเครื่องบินนู่นนี่นั่นเนี่ยเรียกว่าแทบจะหายเป็นธุลีไปแล้วด้วยซ้ำไป ตอนนี้เป็นเกม play to earn ที่แบบ มึงต้องเติมนะ เติมมึงถึงจะ earn ได้เยอะนะ ถ้ามึงเติมนะ แทบจะไม่ได้อย่างเงี้ย อย่างเกมที่ผมเล่นอยู่ อะไรนะ A4 A3 อะไรอย่างเงี้ยช่วงนั้นอ่ะก็ถามว่าได้ตังค์ไหมได้ แต่ว่ามันก็จะหนักนิดนึงค่อนข้างหนักนิดนึง แต่ว่าก็ได้ตังค์เรื่อยๆครับ เกมมัน play to earn สุดท้ายเราก็ยังได้ตังค์อย่างมันอยู่ดี อ่ะ เรามาดูกันต่อครับผม Dino NFT ครับจะมีหมด4ธาตุมีดิน ลม น้ำ และไฟนะครับผมตรงนี้เราจะผ่านๆไปนะ รูปแบบของตัวเกมอะไรเงี้ยต้องตามไปดูกันได้นะครับเนี่ยจะมีเอ้ยไฟที่เป็นโจมตีระดับ S นะครับผมเห็นไหมเนี่ยพลังชีวิตระดับ S ระดับน้ำลมก็จะ ความเร็วเป็น S อะไรอย่างเงี้ยครับผมดินก็จะเป็นป้องกันเป็น S อะไรแบบนี้นะครับผมใครชอบตัวไหนก็ตามไปดูแต่อย่างที่ผมบอกว่า ในทีมมีทั้งหมด 3 ตัว ซึ่งเรามีมากกว่า 3 ตัวได้อยู่แล้ว แต่ว่าทีมทีมหนึ่งมี 3 ตัว แล้วก็เล่นกันมี PVP PVE เนี่ย Play to Earn ครับ อย่างที่บอกครับเป็น PVE PVP แตกต่างที่ผมดูมามันมีความแตกต่างนิดนึงโดยปกติเวลาเราเล่นเกม Play to Earn ถ้าเราเล่น PVP สมมติเราเล่น PVP ใช่ไหมแล้วสมมติเราสู้แพ้ ถ้าเรา PVP สมมติปกติถ้าเราสู้ PVP อย่างผมเล่น Dice Kingdom ถ้าเราสู้กันเงี้ย ถ้าผู้ชนะก็จะได้เหรียญถูกไหม ผู้แพ้ก็จะไม่ได้เหรียญ แต่ว่าเกมนี้แตกต่างไปครับคือ
สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ทีระอยู่กับของดี 1 2 3 อยู่กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเลจิเบลตาเบอรี่ซีแก้ปัญหาผิวแห้งกร้าน บอกลาปัญหาสิวฝ้ากระจุดด่างดำเลยนะจ๊ะ สุขภาพผิวดีฉ่ำน้ำยับยั้งกระบวนการแก่ชรา ลบเลือนริ้วรอยทั้ง 7 ประการ ชะลอการเติบโตของเชื้อไวรัสในระบบหายใจ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันลดอาการภูมิแพ้ โอ้โห เป็นของดีที่ควรบอกต่อจริงๆ ฝากเลจิเบลไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เหรียญถูกไหมผู้แพ้ก็จะไม่ได้เหรียญแต่ว่าเกมนี้แตกต่างไปครับคือ ถ้าหากว่าคุณแพ้คุณก็ยังได้เหรียญด้วยแม้มันจะน้อยลงแต่ว่าสุดท้ายคุณยังได้ มันดีตรงนี้เหมือนกันนะตัวเกมก็โอเคครับมีรูปแบบของกลยุทธ์แล้วก็มีการ์ดที่เป็นลักษณะเฉพาะตัวนะครับอย่างที่บอกครับตัวเกมมี2โหมดนะครับมี PVP อันนี้เป็น PVP นะครับด้านขวาตรงนี้นะครับผมก็สู้แข่งแล้วก็ได้เหรียญเหรียญมี2เหรียญครับเดี๋ยวว่าพาไปด้านตรงนี้จะเป็น PVE ครับ PVE ก็คือสู้กับคอมพิวเตอร์สู้กับคนลุยด่านต่างๆนานาครับผมประมาณนี้ ประเภทของเหรียญมี2เหรียญครับอย่างที่บอกครับ DWD และ DWM ซึ่งตัวเหรียญหลักจะเป็น DWD ตอนนี้ราคาเหรียญค่อนข้างสูงผมไปเช็คมาให้แล้วนะครับตอนนี้เหรียญยังไม่ list นะครับก็รอดูก่อนนะครับยังไม่ list นะครับใจเย็นๆใจเย็นๆรอสักพักหนึ่งครับนี่ลักษณะเหรียญเนี่ย ซึ่งผมมองแล้วเนี่ยเขายังใส่ข้อความได้ไม่เต็มที่เลยไม่เสร็จเลยเนี่ย chart text 1 จุด that <laughs> เห็นไหม support that percentile อะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่เห็นตัวเลขว่าเอ้ยยังไม่เห็นว่าไอช่องไหนอะไรยังไงเท่าไหร่ยังไงเพราะว่ามันยังไม่ได้บอกเลย <laughs> รู้สึกว่าตัวเว็บภาษาไทยน่าจะไม่โอเคขออนุญาตเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษแล้วกัน เผื่อจะแบบเห็นกันชัดๆไหนบอกว่าทีมงานคนไทยดูแลไทยเรื่องอังกฤษเหมือนกันเลย <laughs> โอเคครับแล้วก็เหรียญที่2ครับ support ค่อนข้างจะเยอะ supply ค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะครับผมเนี่ยเท่าไหร่วะเนี่ยล้าน10ล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านล้านล้าน1ล้านล้านครับเรียกว่าเป็นเหรียญรองนะเหรียญรองตรงนี้นะครับผมเหรียญรองก็พวก PVE ได้ทำ quest ได้อะไรอย่างนี้ตัวเหรียญหลักส่วนมากก็จะได้จากพวก PVP ง่ายๆเลย roadmap ครับ Q1 ผ่านไปแล้วนะครับผม Q2 เอ้ยผมลืมบอกสิคือตอนนี้มันมีในส่วนของ กิจกรรมอยู่ถ้าหากว่าซื้อตัวเดี๋ยวผมพาไปดูก่อนนะไม่อยากพูดตรงนี้จะได้เห็นภาพกันด้วย อันนี้เป็นทีมนะครับทีมแล้วก็มี partner ต่างๆนานาครับ ก็เรียกว่าน่าสนใจนะที่เอาภาพเนี่ยอย่างนี้ MetaMask มึงบอก MetaMask เป็น partner งี้ทุกเกมก็เป็น partner หมด <laughs> PancakeSwap เป็น partner อย่างเงี้ย Binance partner อย่างเงี้ยอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปเพราะว่าเขาก็ต้องบอก Binance เป็น partner อยู่แล้วเพราะว่า ตัวเกมครับ run อยู่บน Binance Smart Chain นะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูในส่วนของ Mystery Box ให้ทุกคนดู เพราะว่าอย่างที่บอกครับว่ามันมีกิจกรรมอยู่ คือถ้าใครอยากเล่นเกมนะครับผมอยู่ใน description นะครับบอกก่อนนะใน description มีลิงก์อยู่คลิกเข้าไปในลิงก์นะครับ แล้วก็จะทำการ สมัครเกมไว้ก่อน ก็ถามว่าเล่นไม่เล่นอะไรเงี้ยยังไม่ต้องซีเรียส คือถ้าสมัครแล้ว คุณอะตัวคุณนะครับผมก็ยังมีสิทธิ์ที่จะได้พวกลุ้นรับในส่วนของ IDO ด้วย นะครับ ก็ผมก็รู้สึกว่าสมัครไว้ก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวว่ากันเล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้อะไรเงี้ยมีเผื่อได้ IDO อะไรก็ว่ากันไป ที่จริงมันจะมีเรื่องของการได้ IDO เงื่อนไขนู่นนี่นั่นนะครับผมเดี๋ยวเราก็ตามไปดูกันอีกทีหนึ่งก็คือแบบเอ้ยซื้อ 3 ตัวขึ้นไปมีสิทธิ์ได้ IDO นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมเชื่อว่าถ้าหากว่ามีการสมัครเข้ามารวมถึงเล่น หรืออะไรต่างๆนานาผมว่าเดี๋ยวมันก็ต้องมีอะไรเพิ่มขึ้นมาอีก มองแล้วนะครับว่าน่าจะมีอะไรอีกก็เลยตัดสินใจว่าเอ้ยลองสมัครทิ้งไว้ก่อนครับ ซื้อไม่ซื้อว่ากันไป โอเค เห็นบอกว่าลงทะเบียนได้วันนี้จนถึงวันที่ 8 กันยายนนี้เท่านั้นนะครับ ก็โอ้นานนะ2-3อาทิตย์เนี่ย โอเคครับ นี่คือกล่องนะครับ กล่องที่เขาขายอยู่ ก็จะเห็นเป็นตัวละครทั้งหมด 4 ตัวตรงนี้นะครับผม กล่องนะครับ ราคาอยู่ที่ 30 USD ก็ประมาณ 1,000 บาทโดยประมาณนะกล่องละพัน จะเล่น 3 ตัวก็ต้องซื้อ 3 กล่อง โอ้3,000 บาท ถามว่าราคา 3,000 บาทมันถูกหรือมันแพง ถ้าเทียบกับวันนี้นะ วันนี้ผมมองว่า 3,000 ก็ไม่ได้แพงเมื่อก่อนผมซื้อรถคันหนึ่ง4-5,000 ยังซื้อได้เลยใช่ไหมแต่เมื่อก่อนงั้นนั่นมันเมื่อก่อน แต่วันนี้พอ 3,000 อ่ะ แล้วเราจะใช้เวลานานแค่ไหนกว่า เราจะเก็บได้ อันนี้ผมไม่รู้นะเดี๋ยวเพราะว่าบางคนก็เล่นเกมเก่งมากๆเลย จนกระทั่งแบบ เฮ้ย ใช้เวลาไม่นานก็สามารถ เล่นได้แล้วอะไรเงี้ย3,000 บาทแป๊บเดียวก็ได้ก็เป็นไปได้ครับ โอกาสเป็นไปได้ทั้งหมด แต่ผมแค่บอกเฉยๆว่าเนี่ยเขามีกิจกรรมนะ แล้วกล่องเนี่ยถ้าซื้อ 3 กล่องขึ้นไป คุณก็จะมีสิทธิ์ได้รับสิทธิ์ IDO Event ด้วยนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าตัว IDO ที่เขาจะแจกเราสามารถไปแลกเป็นเหรียญDWD ได้ด้วย ซึ่งเป็นเหรียญหลักของทางเกมเขา ก็ลองตามไปดูได้นะครับผม Market ยังไม่เปิดนะครับ ขออนุญาตก่อน white paper เดี๋ยวผมว่ากันอีกทีนึง Agent เนี่ยคืออะไรเนี่ย อ๋อ โอเค Agent คือการในส่วนของเพื่อนเพื่อนชวนเพื่อนนะครับ อย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกก็คือถ้าใครคลิกไปที่ลิงก์ก็เหมือนกับว่าผมมาชวนเพื่อนๆมา แต่ว่าผมบอกว่ายังไม่ได้ถามว่าได้อะไรไหม ก็รู้สึกว่ายังไม่น่าจะได้อะไร เพราะว่าเหมือนกับว่ายังไม่มีกิจกรรมตรงนี้ แต่ว่าก็สมัครไว้ก่อน อย่างที่บอกครับ เราแค่รู้สึกว่าเราสมัครไว้ก่อนน่าจะโอเค IDO ยังไม่มีอะไรโชว์นะครับ ยังไม่ว่ากัน อันนี้เป็นส่วนของเช็ค stat นะครับ ถ้าเราได้ตัว ไดโนเสาร์ตัวไหนมาก็ใส่รหัสลงไปแล้วเราก็สามารถเช็ค stat ได้ ว่าเอ้ย stat อันไหนน่าสนใจอะไรประมาณนี้ เกมยังไม่เปิดนะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูในส่วนของ white paper เลยแล้วกัน เราจะไปกันอย่างรวดเร็วนะ เพราะว่าเมื่อกี้เราคุยกันไปเยอะแล้ว Roadmap ครับ Q1 ก็นู่นนี่นั่นเรียบร้อย Q2 ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ ยังไม่ได้เปิดเกมนะครับผมQ3 Q3 Q2 เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ Q3 ครับ เกมเปิด Q3 นะครับ เกม launch Q3 นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะประมาณเดือนไหน อาจจะกันยาตุลาหรือเปล่า อาจจะเป็นตุลามั้ง ถ้าให้คาดเดานะครับ น่าจะเป็นตุลานะ คิดว่านะ ไม่แน่ใจนะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นตุลา เพราะว่าถ้าผมอยู่บริษัทเกมสมัยก่อนอ่ะ ผมจะเปิดเกมประมาณเดือนตุลา มี2ช่วงก็คือ มีนาเมษากับตุลาพฤศจิกา ถ้าจะเปิดเกมผมเปิดแค่ช่วงนี้เท่านั้น จะไม่เปิดช่วงอื่นนะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นช่วงนั้นนะครับในการเปิดเกม อันนี้อะไรครับเนี่ย ขออนุญาตผ่าน <laughs> นะ โอเค ไม่เห็นอะไรเลยผ่าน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 อ่ะพี่จริงอ่ะผมอยากดูเรื่องของเรื่องคือที่เราเข้ามาตรงเนี้ยผมแค่อยากดูว่าถ้าเล่นฟรีเนี่ยเราสามารถเล่นได้ไหมซึ่งตอนนี้ผมยังไม่เห็นตรงไหนที่เขาบอกว่าเล่นฟรีได้ เดี๋ยวเราตามไปดูก่อนละกัน ถ้าเล่นฟรีได้ผมก็อยากจะเล่นเหมือนกัน แต่ถ้าเล่นฟรีไม่ได้ก็ต้องคิดกันอีกทีนึงว่าเราสามารถหาไดโนเสาร์ราคาถูกกว่า 3,000 บาทมาเล่นได้ไหมต้องคิดกันเยอะผมมองแล้วผมก็ต้องคิดเยอะ เพราะว่าเกมนี้น่าสนใจอย่างหนึ่งที่บอกคือตัวเกมถ้าหากว่าแพ้เล่นแล้วแพ้เรายังสามารถได้เหรียญจากเกมนี้อยู่ ก็โอเคก็เลยรู้สึกว่าเออน่าสนใจ ผมยังไม่เห็นนะฮะอันนี้ตลาดเลยยังไม่ว่าอะไร Mystery Box นะครับผมเอาว่ากันไป Introduction อันนี้เราไม่พูดถึงแล้วกันนะรายละเอียดภายในเกมผ่านไปในเกมมันมีส่วนของEnergy ด้วยนะไอเทมที่เขาจำเป็นก็จะเป็น Energy เพราะว่ามันมีการเล่นต่อวันอยู่แล้วเนาะเพราะว่าถ้าไม่เล่นคุณจะเล่นเยอะแค่ไหนเล่นเยอะๆๆๆมันก็คงจะไม่เหมาะสม สมมติถ้าคนมันจะกลายเป็นว่าคนที่มีไดโนเสาร์เยอะๆ คนที่มีทุนทรัพย์เยอะๆ จะได้ไปเยอะไง มันก็เลยจะมีระบบ Energy เพิ่มขึ้นมาเพื่อปกป้องตรงนี้ครับ มี skill book มีอะไรมี gameplay อันนี้เป็น skill โอ้โห ทรงเดียวกับไอ้นี่เลยเนาะ เหมือนกันเลยเนาะ เนอะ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 เหมือน Axie เลยเนาะ เออ ไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงเดี๋ยว จะเหมือนกันเลยหรือเปล่าวะเฮ้ยผมเริ่มคิดแล้วนะเนี่ย มี skill book อย่างที่บอกครับ skill book ก็เหมือนการ์ดอะการ์ดในเกม แต่มันต้อง auto ได้นะเว้ย บางทีเราก็ขี้เกียจนะเว้ย แบบกดไปเลย กดผ่าน next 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 ใช้ auto ได้ ถ้าใช้ auto ได้ก็โอเค ก็ให้น่าเล่นอยู่ ตรงนี้นะครับผมโอเค ตัวเกมใช้ในส่วนของMetaMask ในการเชื่อมนะครับ อย่าลืมใช้ MetaMask เชื่อมนะครับ เชื่อมให้เรียบร้อย แค่นี้เอง ก็ยังไม่มีอะไรในส่วนนี้ ก็เรียกว่าไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับผม โอเค ก็เรียกว่าจบกันไปแล้วสำหรับเกมนี้ น่าเล่นอยู่นะ พอบอกว่ามีทีมงาน support เป็นคนไทย ผมก็รู้สึกว่าความรัก ความน่ารัก <laughs> ความน่ารักเนี่ย มันก็จะน้อยลง ก็แค่รู้สึกว่าเอออย่างน้อยก็ปลอดภัยระดับหนึ่งแต่ถามว่าเสี่ยงไหมก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ แต่เชื่อว่าเกมก็เปิดมาจริง มีคนเล่นจริง แต่ราคาเหรียญจะแบบพุ่งไปยึดไหม ผมว่าค่อนข้างจะยากนิดนึง แต่ถ้าถามว่าสิวขึ้นไม่ใช่เลยหรอก <laughs> แต่ถ้าถามว่า เออพอไหวไหมโอเคไหมก็เล่นเล่นได้เล่นได้ในระดับหนึ่งแต่ระมัดระวังนิดนึงครับเรื่องราคาเหรียญผมมองว่าราคาเหรียญเกมนี้อาจจะมีโอกาสลงนิดนึงลงมีโอกาสลงนิดนึงอันนี้มุมผมนะเว้ยอย่าไปมองว่าไอ้เต้พูดแล้วจะถูกอาจจะผิดก็ได้เดี๋ยวจะหาว่าผมก็โจมตีเกมเขาผมว่ามองว่าเกมเขาดี น่าสนใจน่าเล่นจริงๆพระกล้าพูดเลยว่าน่าเล่นแล้วผมก็ไม่ได้โฆษณาให้เกมนี้ด้วย แต่ผมก็รู้สึกว่า คือเราอะอยู่ตรงนี้แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเจอเกมหลากหลายประเภทนะแล้วเกมประเภทนี้เรารู้สึกว่าตัวเหรียญมันพุ่งยากมันพุ่งยากแค่นั้นเองมันไม่ใช่แบบ เราไม่ได้ว่าแต่เขารู้สึกว่าพุ่งยากก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยระมัดระวังนิดนึงนะครับตรงนี้โอเคแต่ยังไงวันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากครับที่ติดตามและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสิวขึ้นเต็มไปหมดเลยสวัสดีครับ